เราจะไปตามหาขนมแปลก
ก็เป็นขนมจากชาวบ้านนี่แหละค่ะ เป็นขนมค(ว)ยลิงอะค่ะ
ขนมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่ถนัดคือหูไม่ดีขนมอะไรนะคะ
ดูฝั่งชานะคะ ลิงลิง
ลิง
ก็ก็ปั้นจนพอใจแล้ว
ใช่พ่อนั่งเล่นจนเพลินแล้ว
จนเพลินแล้ว
คุณกรุณาพูดให้มันเต็มคำหน่อยครับ ไม่ใช่พ่อเล่นพ่อมาปั้นขนมค(ว)ยลิงครับไม่ได้มาปั้น
ขอโทษครับขอโทษครับ
Viewfinder ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยครับ อี พี นี้นะครับเรามากับทัวร์แก่ๆครับมีพี่เต้นพี่เก่งลุงโน้ตตาหยีผมไปไหนฮะตาหยีอ่ะ
อยู่ใน
ตาหยี
น่าจะอยู่ในรถ
ท่านอยู่ในรถ
ท่านท่านท่านเชิญท่านหน่อยฮะเชิญ โอ้โห
มา
นี่คุณคุณคุณถูกลอตเตอรี่เหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
วันนี้ถูกหวยครับคุณ
เหรอฮะหวยแดกเหรอ
ก็ลองมาขอนั่งเป็นบุญก้นหน่อยครับลูก
ครับผม
โอ้โห
คือ อี พี นี้เราจะขับรถแบบรถทริปไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพครับจังหวัดจันทบุรีเพราะว่าเราจะไปตามหาขนมแปลกครับพี่เต้น
ครับ
ชื่ออะไรครับ
พูดให้ชัด
จำได้ไหมครับว่าผมชื่ออะไร
จำได้ ควยลิงควยลิง อี พี นี้เราจะไปตามหาควยลิงกันครับผม
มากันผู้ชายอย่างเงี้ยไปหาควยลิงเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
คอนเทนต์เราเป็นอย่างนี้พี่คือเราจะรีวิวให้ดูว่าเวลา one day trip เนี่ยขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยมีชุมชนนี่เขามีขนมแปลกกันอยู่ที่จันทบุรีไปลุยกันดีกว่าครับ
โอเค
ไปไปไป
I had some hoop dreams, but no jumping like I'm Adam. My pen is too clean, so I had to stick with rapping. My life is hella deep, dog, you couldn't even fathom. My goals are like Twitter, you can see I'm staying at 'em. I'm trying to be the GOAT. Every day I'm chasing ghosts like I'm Danny Phantom. And I can sell a hit, but I'd rather sell a hit. It's my niche. And business at the beach, so I had to hit the switch. And I am all in, I ain't on the fence. All these rappers keep my game, I ain't talking Twitch. Man, I'm trying to get rich. I'm trying to make my wrist match the plaques. I started from the bottom, I ain't going back.
ตอนนี้เราใกล้จะตามหาขนมค(ว)ยลิงเจอแล้วครับ ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เขา ขายขนมแปลกนะครับ ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่เขาจะเปิดนะครับ อยู่ที่ริม เอ่อเขาเรียกว่าชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนะครับ ชื่อเต็มๆของเขานะครับ ก็ออกจากตัวเมืองจันทบุรีมาหน่อยนึงไม่ไกลมากครับ ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ เคยมาหรือเปล่า
ไม่เคย
โอ้โหผมก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เนี่ยมีชื่อว่าชุมชนอะไรนะพี่อ่านไปดิ
หนองบัว
น้องริมคลองหนองบัว เขาเรียกว่าชุมชนขนมแปลกพี่เพราะว่าเขาจะมีขนมแปลกๆอยู่เราไปตามหาขนมแปลกดีกว่าเออฮะชื่อมันจะแปลกไง
มันกินได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าตอนนี้ตาหยีไปแอบชิมแล้ว
จริงเหรอ
เออแน่นอนนี่หายไปไหนเนี่ยมาด้วยกันแล้วหายไปไหนเนี่ยหยีอะ
ตาหยีชอบ
คุณแอบไปไหนมาเนี่ยเขาตามหาคุณน่ะ คุณเอาลูกผมมาด้วยเหรอเนี่ย
นี่ผมอุตส่าห์พาหลานมากินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดเลยครับ
นะครับ
ร้านนี้อายุเกือบร้อยปีครับ
แล้วครับร้านชื่ออะไรฮะ
ร้านชื่อ
บะหมี่เส้นทำเองอ่าเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนแล้วตาหยีต้องไปตามหาควยลิงให้เจอนะ
น่ากินมากครับ
โอ้โหอิ่มไหมฮะโอ้ย
อร่อยมาก
เตี๋ยวนี่มันคือแบบ
สุดยอด
เส้นเขาแบบทำเองอะไรอย่างงี้ครับคือชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าดั้งเดิมเลยแล้วเขามารวมตัวกันพ่อเขาจะมีเขาเรียกว่าผู้นำชุมชนอยู่ตาหยีต้องเป็นตัวแทนเราไปคุยกับผู้นำชุมชนหน่อยนะไปเจรจาหน่อยว่าควยลิงอยู่ไหนใครนะ
ชุมชนกับตาหยีเลย
ชุมชนตาหยีเก่ากว่าอยู่แล้ว
สูสี
ชุมชนอาจจะเก่าแต่ตาหยีนี่เก่ากว่าแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับถามที่มาที่ไปคุณแบมดีกว่าว่าทำไมถึงมีชุมชนที่ขายขนมแปลกขึ้นมาครับ
ก็เกิดจากรวมพลังจากชาวชุมชนหนองบัวค่ะเมื่อก่อนมีสิบห้าร้านนะคะไม่ได้เป็นตังสิบห้าร้านนะคะจากเกิดจากแม่ค้าสิบห้าร้านนะคะ
สิบห้าคน
สิบห้าคนตั้งร้านขายด้วยกันที่ที่ที่จอดรถตรงนู้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีงานนะคะครั้งแรกคนทะลักมาแบบมาเที่ยวชุมชน
เยอะมาก
ก็ตกใจด้วยชื่อขนม
ใครเป็นคนคิดชื่อขนมฮะ
ครับ
ก็เป็นขนมจากจากชาวบ้านนี่แหละค่ะเป็นขนมควยลิงอะค่ะ
ขนมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่ถนัดคือหูไม่ดีขนมอะไรนะครับ
ขนมพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
ควยลิงค่ะควยลิงค่ะควยลิงค่ะ
เดี๋ยวหยี
หยีชอบมากคือไม่ใช่ไม่ได้ยินนะชอบมาก
อ๋ออีกรอบอีกรอบอีกรอบอีกชื่อเลยนะฮะ
ดูฝั่งชานะคะ
ควยลิงควยลิง
ควยลิง
เราไม่ได้แต่งเองนะอันนี้เป็นขนมของชาวบ้าน
ประวัติของขนมควยลิงเดี๋ยวไปเล่าไปฟังที่ร้านคุณยายนะคะเป็นคุณยายต้นตำรับ
ครับ
คือคุณแบมไม่ได้ขายควยลิง
ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานอ๋อเป็นหลานของคนที่คิดค้นขนมกรวยลิงขึ้นมานะฮะแล้วเราขายอะไรฮะขนมของเราถ้ามาร้านคุณแบมต้องชิมอะไร
ไข่โบราณ
โซดาค่ะ
น้ำมะปี๊ดมะปี๊ดคืออะไรฮะมะปี๊ดกินแล้วมะปี๊ด
มาปี๊ด
พอกินแล้ว
ปีนี่เป็นผลไม้เหรอฮะ
กินแล้วมันปี๊ดเลยฮะ
โมโห
จะเรียกส้ม อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนั้นเอาน้ำมาปี๊ดให้พี่เก่งหน่อยดิครับ
อ่าสองสองสองแก้วฮะ
ใช่ ใช่
มันเป็นยังไงครับมันเปรี้ยวมันหวานมันอะไร
มันซ่า
มันซ่าเพราะว่าโซดามันดีครับ
อร่อยครับ
อร่อย ขนมตังกวยคืออันนี้ครับนี่เราทำมาจากอะไรครับขนมตังกวยครับ
แป้งข้าวเม่าค่ะ
แป้งข้าวเม่า
แป้งข้าวเม่าไส้ข้างในก็จะมีฟักมีงานะคะ
อันนี้เป็นขนมดั้งเดิมของที่นี่ป่ะครับ
นี่จ้ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นสมัยก่อนจะได้กินแค่ช่วงเทศกาลตรุษจีน
อันนี้ก็เป็นขนมดั้งเดิมของที่นี่ครับ
อ๋อนี่ไมโลไมโลไมโลก้อน
พี่เก่งซื้อไป
พี่เก่ง
เก่งชอบแน่ไปกินในรถ
โคซ่าหน่อย
ชาชา
ไมโลจะได้
ซื้อฝากลิชานะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนจะได้กินแค่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
มีฟักอยู่นี้ด้วยใช่ไหมครับนะมีงาอยู่นี้ด้วยใช่ไหมครับเท่าที่ลิ้นจับได้นะ
texture
มีฟักเชื่อมด้วย
ฟักมีฟักอยู่ด้วย
นี่ไงสูตรเขามี
เฮ้ยคุณมายังไงเนี่ย
เฮ้ยคุณหลงมาเหรอคุณคุณ
ลิชาลุงเก่งให้ลุงเก่งให้ขนม เอาเปล่า
ไมโล
ไมโล อันนี้อะไรอ่ะ พี่ชาเอาอะไรมาไหนดูสิ เฮ้ย
จะกิน
ให้เลือกระหว่างแมลงกับไมโลหนูเลือกอันไหน หนูจะกินอันไหนกินแมลง
ลูกจริงแล้วผมว่าไม่น่าพลาด
ถูกแล้วโจโฉดีกว่าแก๊งโจโฉ
เฮ้ยแก๊งโยโฉเอากินมีไฟหน่อย เออกินแมลง เอานี่ไงถึงแล้ว
ใช่เหรอ
ร้านขนมควยลิง ในที่สุดเราก็ตามหาจนเจอครับขนมควยลิงครับ
เชิญเลยค่ะ
ให้นั่งเลยเหรอครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญนั่งทำควยลิง
สวัสดีฮะ
คุณยายตัวจริงจะอยู่อ้าวนอน
อ้าวคุณยายนอนแล้วเหรอฮะโอ้โหนี่เหรอฮะ อ๋อมันทำมาจากอะไรฮะอันนี้ฮะ
แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
แป้งข้าวเหนียวดำอ๋อแต่ทรงมันจะเป็นแบบนี้
นวดกับน้ำแล้วก็ปั้นประมาณนี้
พ่อลองปั้นเท่าของพ่อดิ
โอ้ยนี่มันไม่
อ๋อให้ปั้นประมาณนี้แล้วก็ต้ม
นี้แหละ
ใช่
พ่อพ่อต้องทำแล้ว
อะไรนะครับ
ปั้นลองปั้นหน่อย
ลองปั้นแล้ว
เออใครเป็นคนตั้งชื่อครับ
พอดีเกิดไม่ทันค่ะเขาตั้งมายายอายุแปดสิบสี่เขาตั้งมาก่อนยาย
โอ้เป็นร้อยปี
อย่างนี้อย่างนี้ตาหยีน่าจะรู้สิเพราะว่าไวได้น่าจะทัน
ยายเนี่ยเป็นคนทำให้หลายๆให้ทุกคนรู้จักขนมควยลิง
อ๋อ
สมัยก่อนขนมควยลิงจะเป็นขนมที่อยู่ในเฉพาะในชุมชนนี้ค่ะ
ครับที่อื่นไม่มีขาย
ไม่มีค่ะ
อืม
เป็นเฉพาะพื้นถิ่นพื้นถิ่นหนองบัว
ครับ
นะคะ
มา
ตามวงกลมก่อนนะคะ
ครับ
ก็ค่อยทำเป็น
เดี๋ยวตะวงกลมก่อนพ่อ
ครับผมคุณลิ
พ่ออย่าไปปิ้นหัวมันดิพ่อมันเป็นปลิงแล้วมันยาวไม่ได้สิทธิ์สงคุณตี
ผมขายผมขายนี่มาตั้งแต่สมัยผมยังหนุ่มๆอยู่
นี่มันต้องแบบนี้นี่
โอ้ยนั่นปิง
ยาวไปหน่อยแต่ประมาณแค่นี้พอ
ยาวไปอีกเหรอ อ่าเด็ดหัวออก
คือปั้นให้กลมๆ
หัวสวย
อันนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ของคุณตาสวย
ๆได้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 เขาบอกว่าได้ใส่เลย
อ่าภูริจะปั้นสวยละ
ครับเออ
เมื่อกี้ของคุณตาเอียงซ้าย คืออันนี้เป็นธรรมชาติของลิงครับ
อ๋อ
อันนั้นขึ้นมาน่าจะเป็นเชือกอะ
อันไหนอันไหนอันไหน
เออนั่นไม่ใช่ควยลิงแล้วนั่นเชือกลิง
อันเมื่อกี้ของคุณตาค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้แต่ยาวไปนิดนึง
ประมาณ ยาวไปนิดนึงอ่ะเด็ดออกโอเค
เพราะเดี๋ยวต้มแล้วมันจะยืดอีกหน่อยอะค่ะ
โอเค
ของคุณตาขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ จำเอาไว้นะ
โอ้เนี่ยเชือกไงเชือกตาหยีปั้นอะไรเนี่ยอัน
ของตาหยีแน่เลยนะเกลียดที่เหม็งเลยอ่ะ
คุณครับคุณครับ
เนี้ย
เอา
ครับ
คุณบุรี
กระทงหน่อยกระทง
ลิงมันมีหลายขนาดครับ มันไม่ใช่คุณจะมา
ไม่แต่นี่มันไม่ได้สัดส่วนอะไรเลยนะฮะเนี่ย
คุณครับตอนนี้มันยังไม่ได้
อันนี้คุณเอาของคุณ
อันนี้มันอดอาหาร
อ๋อคุณเอาของคุณมาเป็นตัวอย่างหรือเปล่าตาหยี
มันโดนไล่ล่า
นี่นี่นี่อันนี้ของผมครับ
นี่เนี่ยประมาณเนี้ยจะนิ่มเห็นไหมมันจะนิ่มประมาณนี้ได้เลย
อ่าคือต้ม คือพอเราปั้นปั้นแล้วต้มเสร็จแล้วเราไงต่อครับ
แล้วคลุกมะพร้
คลุกมะพร้าว
คลุกมะพร้าวอ่
าวค่ะ
กะมะพร้าว
าคลุกแล้วกินได้เลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีน้ำตาลงา
อ๋อ
ของใครก็ของคนนั้นนะคะรับผิดชอบกันเอาเองนะคะ
อันที่เล็กๆยาวๆของตาหยี ไงฮะ
อร่อย
ฮะ
กินแล้วร้อนจะอร่อยมัน
อืม หวาน
เชื่อไหมเนี่ย
จะได้ย่อย
หวานเค็มๆนะ
ผมปั้นไปปั้นมาเนี่ยผมเป็นเซียน
เอาสุกใส่อันเดียวไม่ใส่อีกอันนะ
อืมอืม ควยลิงอร่อยมากครับ
ชอบควยลิงไหมครับ
ควยลิงก็ดีนะ
ชอบใช่ไหมฮะ
อืมก็คงจะดีกว่าควยคนนะ
<laughs> ตาหยียังปั้นควยเล่นอยู่เหรอครับ
อืม
ครับ ไม่ใช่ครับ คุณคุณเต้นคุณพูดให้มันเต็มเต็มประโยคหน่อยครับ
ทำไม ทำไมคุณถึงปั้นควยเล่นไม่หยุดเลยครับ
อันนี้คือขนมควยลิงครับ
อ๋อครับผมครับผม
เพราะว่ามีโอกาสได้มาเราก็มาถือว่าเราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อชอบนะฮะชอบปั้นควยนะครับ
ชอบเลย
แล้ว
อะไรที่มันเกี่ยวกับไอ้
ตาหยี
แล้วเดี๋ยวใครปั้นเขารับผิดชอบนะคะ
นี่ครับ ครับครับ
ครับ
รับผิดชอบให้ทานให้หมดนะคะไม่ได้รับผิด
โอ้โห
คุณปั้นไม่หยุดเลยนะฮะ
ชอบเรื่องอะไร
อ่ะนี่ฮะ
คุณต้องแดกเยอะนะฮะ
อันนี้อ่ะพวกเรา
ครับ
เชิญครับชิมชิมชิม
อ่ะอ่ะไม้ไม้
เราก็มาตามหาควยลิงจนเจอแล้วนอกจากจะคุยลิง
อืม พ่อก็ปั้นควยจนพอใจแล้ว
ใช่พ่อนั่งเล่นควยจน
จน
เพลินแล้ว
จนเพลินละอ่าเดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นต่อได้
เพลินแล้วอ่ะ มันมีอีกหลายอันที่
พวกคุณกรุณาพูดให้มันเต็มคำหน่อยครับ
มา
ไม่ได้พ่อเล่นควยพ่อมาปั้นขนมควยลิงครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ปั้นควยเล่น
อ่า ไม่ได้มาปั้นควยลิงครับ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมเป็นคนหนึ่งเขาเลิกแล้วพ่อยังปั้นไม่เลิกเลยไงผมก็เลยอ๋อสงสัยจะ enjoy
เอาเราเราไปเดินเที่ยวเล่นกันเพราะว่านอกเหนือจากขนมควยลิงแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆขนม
ครับผม
แล้วก็มีเขาแบบเป็น street art ด้วยที่เขาวาดรูปไว้เออไปดูถ่ายรูปหน่อย
เออไปดูไปดูไปดูชอบชอบ เมื่อกี้ขับผ่านมาเห็นสวย
ยืนเท่ๆใช่ อันนี้ต้องกินยังไงฮะเนี่ย
ใช้ไม้จุ่มลงไปแล้วม้วนขึ้นมาเหมือนในรูปเนี่ยค่ะ
แล้วก็ซัดเข้าไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมือนทอฟฟี่ค่ะ
วิธีทำทำยังไงฮะอันนี้ขนม
วิธีทำคือถ้าดั้งเดิมโบราณเลยอ่ะที่ในตำบลหนองบัวเนี่ยก็จะมีโรงหีบเล็กๆสองโรงหีบ ทีนี้เวลาเขาจะเป็นน้ำอ้อยเนี่ยเขาต้องเป็นตัวนี้ก่อนครั้งแรกอะนะจากจากเนื้ออ้อยอ่ะเขาหนีบน้ำออกมามันจะกลายเป็นฟองๆไหลออกมาเขาก็จะเรียกว่าน้ำเยี่ยววัว แล้วจากร้านน้ำเยี่ยววัวตัวนี้เขาก็ไปเคี่ยวต่อจนกระทั่งเป็นตังเม พอเป็นตังเมก็ตักใส่กระป๋องมาหรือตักใส่กาบหมากก็ได้ค่ะ แล้วก็ พอหลังจากตักตังเมมาแล้วเราก็เคี่ยวต่อจนกระทั่งกลายเป็นน้ำอ้อยแห้งๆ
ครับเขา โบราณเขาไว้จุ่มกินเหมือนลูกอม
ใช่ค่ะคือเมื่อก่อนนะขนมไม่ค่อยมีเนาะพ่อแม่ก็หาอย่างนี้
ชิม
กิน
อ๋อนี่ก็คือเอาของหวานให้ลูกกิน
ใช่
ง่ายๆอย่างนี้แหละ
มันจะเหนียวเหนียวนุ่มหนึบ
หนึบๆอย่างนี้หนึบๆอย่างนี้อ๋อแล้วผมก็จุ่มขึ้นมา
แล้วก็ม้วน
ม้วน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 เอา มาพี่เก่ง
ถ้าเราเคี้ยวจะติดฟันนะคะถ้าเราไม่เคี้ยวมันจะละลายไปเรื่อยๆเหมือนนั้นเราหมุนเล่น
เขาอมไปเรื่อยๆอ๋ออมยิ้ม
ลูกอม
ฮะ
ลูกอมเด็กๆอ่ะ
ลูกอมอ่ะ
เนี่ย
อืม
ถ้าโดนฟันจะติดฟันหน่อย
อืม
โดนฟันแล้วแหละ
ใส่กาแฟแล้วก็ม้วนแล้วเราก็ไปคนในถ้วยกาแฟก็ละลายเป็น
อร่อยครับ
อร่อย จิ้มแล้วก็หมุนตะหยีไปไหนอะ
ตะหยีตกปลาอยู่ไปดูไหม
ไปดูไปดูสิ
เป็นตกปลาแบบตกปลาแบบประหลาดมากอ่ะ
เหรอเออคืออะไร
ตก <laughs> ต้องไปดูด้วยตัวเอง
ตะหยีตกปลาอยู่เว้ยตะหยีตกปลา
ด้วยวิธีประหลาดมาก
ไหนดูดิ ไหน ทำอะไรตะหยี
ฮะ
ทำอะไร
คุณคุณต้องมาถึงวิถีชาวบ้านแล้วครับคุณภูริ
คืออะไรฮะ
คือตอนนี้ผมจะตกปลาด้วยด้วยกระบอกเนี่ยครับคุณภูริเคยเห็นป่ะครับ
ไม่เคยนี่คุณทำครั้งแรกเหรอหรือคุณไปขโมยเข้ามา
นี่ผมเป็นคนเจ้าไอเดียเลยครับแล้วคุณดู
หมายถึงว่าคุณเป็นคนสอนเขาให้ตกปลาแบบนี้
แบบนี้ครับ
ต้องมาดูแล้วเดี๋ยวก่อนครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวันครับ
เป็นคนที่นี่
ครับผม
ผมสอน
แล้วนี่อุปกรณ์เขาเรียกอะไรฮะ
ก็กระบอกปลาใช้แป้ง
ใช้แป้งใส่เข้าไปครับคุณ
แล้วแล้วแล้วไงฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บพอคุณใส่ไปคุณก็ดูดิครับตรงไหนมีปลาคุณก็โยนไปครับ
ปั๊บนั่นปลากระบอกปลากระบอกนั้นไง
ครับเดี๋ยวครับคุณต้องรอครับ
รออะไรครับ
รอให้แป้งมันละลายออกมาแล้วเดี๋ยวปลาจะวิ่งเข้าไปในกระบอกครับ
นี่ระดับดีเจภูมิโจโฉโจโฉอะไรนี่เขาเห็นตาหยีนี่เขางงหมด
เขาเขางงครับว่าโจโฉเคยทำอย่างนี้หรือเปล่า
ปั้นควยเขาเก่งครับตกเบ็ดก็เยี่ยม
ซอยซอยถึงใจด้วยครับ
ปั้นน้ำเป็นตัวนี้ที่หนึ่ง
ใจเย็นครับ
คือเมื่อกี้ครับแป้ง
หมายถึงกับแป้งใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอฮะ
ลองแป๊บเดียวแป้ง
โอเคครับ
แล้วโยนเข้าไป
ปลาพวกนี้มันกิน
โอ้พ่อแป้งตกแป้งกระเด็นตกหมดแล้วอะ
เทคนิคครับนั่นคุณดูปลาเห็นไหมครับคุณดูปลาเลยครับมันจะเข้าอย่างเข้าสอนหน่อยดิ
เรามาดูกันดีกว่าว่าตาหยีจะทำสำเร็จได้สักหนึ่งตัวไหม
เรามีเวลาถึงกี่โมงเหรอ
ผมผมอยู่ได้ผมรอได้
พี่เขามาตั้งแต่สิบโมงเช้าครับยังไม่ได้ตัวเลยครับ
<laughs> เออจะไหวตกน้ำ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 กลัวอะไร ตกน้ำ
คือตาหยีอ่ะพยายามทำอยู่พักนึงละผมก็เลยไปเรียกภูริมาเพราะว่าผมมาสงสารพี่เขา พี่เขาจะตกมาเขาตกไม่ได้เพราะตาหยีมาแย่งเขาตก แล้วก็โม้แบบโอ้ผมสอนคุณไว้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เรื่องอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยอ๋อคุณอยู่ตรงนี้เหรอ
คุณพูดเสียงคุณ คุณพูดคุณพูดค่อยๆหน่อยดิครับคุณอย่าพูดเสียงดังไปครับผมได้ยินผมได้ยิน
อ๋อเหรอคุณได้ยินเหรออ๋อคุณได้ยินเหรอครับขอโทษครับ
โอ้ตาหยี
ครับ
ครับ
คุณไปรบกวนเขาอ่ะเขาเลยตกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแต่ เราจะลำบาก
จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าโชคดีลูกเพราะว่ามันเป็นวิถีชาวบ้านจริงๆซึ่งนี่ก็ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นเขาทำเนี่ยลูกครับ
ครับ อ่า
ว่าวิธีตกปลามันมีวิธีตกปลาไม่ใช่ว่าจะเอาเบ็ดอย่างเดียวคือจริงๆแล้วผมเกิดที่ตราดเลยนะครับ
เอาอีกแล้วเหรอฮะ
จริงๆครับจริงๆครับ
โอ้โหนี่คุณเกิดที่ไหนกันแน่เนี่ย
ตราดก็เกิดเมืองจันทร์ก็เกิด
ผมผมเกิดที่ไอ้ผมผมเกิดที่ตราด
คุณคุณหยีคนที่ไหนครับ
ผมผมตราดครับ
อ๋อไม่ใช่คนทุกที่ฮะ
ไม่
จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่สนุกสนานมากๆนะครับมีทั้งขนมอร่อยชื่อแปลก
โอ้โห ครับ
ขับรถใกล้ๆก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับพอเหนื่อยหนึ่งหนึ่งเหนื่อย
ครับ
สามชั่วโมง
ครับ
สามชั่วโมงอ่ะ
โอเคสบาย
สบายสบาย
มาเที่ยวไปกลับได้
สบาย
ครับ
ก่อนกลับบ้านเราต้องไปถ่ายรูปสวยๆที่จุดเช็คอิน
ครับ
เอ
ของเมืองจันทร์ก่อน
๋ ที่ไหนครับ
ตรงนี้ยังไม่สวยอีกครับคุณบุรีอ๋อ
ยังไม่สวยมันต้องเอารถจอดแบบ sunset อะไรอย่างนี้
ที่ไหนที่ไหนอ่ะ
แถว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 เนินนางพญา
โอ้ยโอ
อ๋
จุดแวะกลับ
เคไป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 
ตรงนั้นมันต้องไปเช็คอินจะได้จบทริปได้
อ ครับ
โอเค let's go
ไปครับไป ครับ
กลับมาแล้วรีบไปเถอะ
ร้อน
หนาว
โหเป็นระดับสุลต่านต้องมีคนนวดให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ฮะวันนี้ขับรถมาประมาณนึงก็ต้องมีการนวดเจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงนี้ครับเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่สำหรับคนที่มาจันทบุรีครับเลยเนินนางพญามาหน่อยนึง
นี่เขาเรียกว่า
ตรงนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่เก่งเคยมา
มากับอูคุณอูเขาคุณอูวินเทจ
เขาบอกว่าอะไรตรงนี้ก็ชื่ออะไรลานกลางเต็นท์เนินนางพญา
อ๋อมาทำอะไรฮะ
ใช่
อ่าจุดกลางเต็นท์ลับผมว่าความสวยคือมันเอารถมาจอดแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินได้
แต่บรรยากาศลมเริมอะไรดีนะฮะ
เอาเมื่อกี้เราเราทิ้งตะหยีไว้ที่ควยลิงหรือเปล่า
ยังปั้นควยยิงไอ้ควยลิงอยู่ครับ
แกแกชอบเล่นมากเลยนะ
ชอบมากครับแกปั้นแกถูแกไถไม่หยุดเลยอ่ะ
แกแกปั้นเล่นเล่น ปั่นมาก
ไม่ได้หายไปไหนครับลูก
มาแล้ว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 
ดูเอาผมเอารถคันนี้มาครับพอดีพอดี
คันไหนครับ คุณขับคันไหน
เอาผมเอาคันสีดำนี่มาครับ
เหรอโอ้โห
พอดีมันมันไม่ได้เข้ากับพวกพออะไรครับครับมันได้มาก็เพิ่งเอามาเนี่ยครับ
นี่ขอโทษคุณขายกางเกงจนขับเบนเล่เนี่ยกางเกงคุณตัวเท่าไหร่เนี่ย
นี่รถของกางเกงผมนี่ผมเพิ่งเปิดประทุนเอาลงมา
อ๋อ อ๋
เอาเอายังไงยัง
ไม่ได้หายไปอันนี้อัน
อขอบคุณ
ไง
นี้นี่ก็อันนี้ของของพี่เต้นครับ
ครับ โอ้ย
อ่า
อันนี้คุณภูริครับ
อ่าโอเค
อันนี้ของพี่เก่งกับของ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 
แฟนพี่เก่งแฟนพี่เก่ง
แฟนพี่เก่งครับ
เราช่วยตาหยีขายของหน่อยแล้วกัน
คุณเดี๋ยวคุณอย่าใจร้อน
คุณอย่ามาปั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่ามาปั้นของผมนะ
เดี๋ยวตอนนี้มันปั้นปั้น
ผมปั้นเองได้
คุณ
ทำให้ผมหน่อย
มันมันคนละขนมกันขนมกล้วยลิงกับกล้วยแขกมันคนละอันกัน
อ่า เออคนละอันกันนะนะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนสั่งซื้อได้ที่ไหน
คุณมีกระเป๋าแล้วคุณสามารถจะแบบเดินแล้วคุณจะแบบ
โอ้โห
โอ้โห
พี่เต้นพี่เต้นใส่แล้วแม่งโคตรขึ้นเลยอ่ะ
พี่เต้นแล้วเราแล้วเราแบบเราแบบ
ผมไม่ค่อยมีปัญหาพวกนี้ใส่อะไรก็จะขึ้นหมดไม่ต้องปั้น
ใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใส่กางเกงของตาหยีนะครับโอ้โ
ครับผมครับผมยินดีครับยินดี
สวยมากครับสวยมากครับ
ห
สั่งซื้อได้ที่ไหนครับสั่งซื้อได้ที่ไหน
ไปที่วิชิตพลครับไม่ใช่ทำเองครับ
สำเพ็ง
หมดกันไอ้เหี้ยมึงนี่
ไปที่ไอจีตาหยีครับ
แอดวิชิตพล
ขึ้นแอดวิชิตพล
ขึ้นให้ขึ้นให้
ขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
โอเคดูดู
หรือเอาตรงนี้ดี
เอาแบบ
หรือตรงไหนตรงไหน
ขึ้นตรงนี้เลยนะพาดหน้าพาดหน้าพาดหน้าพาด
ที่ ขึ้นตรง ขึ้นขึ้นแถวนี้ก็ได้ครับ
โอเคเอาล่ะวันนี้ทริปนี้สนุกสนานมากครับถ้าเผื่อใครคิดไม่ออกครับแวะมาเที่ยวที่ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวได้ที่จังหวัดจันทบุรีวันนี้ก็สนุกสนานนะครับติดตามกันได้
ครับ ครับ
อี พี หน้าจะไปสนุกสนานกันที่ไหนก็อย่าลืมตามกันครับสวัสดีครับผ
ครับสวัสดีครับ
ม